เนื้อไหม เนื้อแดงดีขนาด ให้ลองตอน เฮ็ดหยังนี่อ้ายซอยจุ
ทั้งจุทั้งลาบอะ
อืม
มีข้าวน้อยหนึ่งอุ่นกันนี่
อืม
กินข้าวนำจักหน่อย แก้มพร้อม ทั้งเน่าทั้งเย็นนะมึง นะ กินได้ทุกอย่าง
ครับผม เป็นไงเคี่ยว
อืม พี่ใหญ่มันโอนเขาทีละพันละพันนี่
อืม
สองสามมื้อ โอนให้สองสามมื้อ
สวัสดีครับ ลูกอีสานชาวบ้านครับผม ซอย
เงินไอ้สองเงินนี่ดิ
ป่ะออกจากบาท
โอ้ย ไปเฮ็ดงานได้
เออ
สิบหมื่น
แต่เบิ่งเนื้อดู เนื้อ
สิบหมื่นจักบาทกันมื้อละห้าหกร้อยห้ามั้ง
เออ เนื้องามปะ
ก็งามเลยเนาะ
มาเด้อครับพี่น้อง เราจะเฮ็ดซอยจุกันครับผม นะครับ
นี่เนื้อใหม่
อืม เตรียม เตรียมเครื่องครับ ซอยจุก้อยพร้อม